กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการจัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ที่มุ่งหวังให้มีการปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตรในระดับหมู่บ้าน โดยทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่ สามารถวิเคราะห์ศักยภาพและโอกาส วางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด เพื่อจัดทำแผนธุรกิจการเกษตรรายสินค้า ในการเข้าถึงแหล่งทุนจากสถาบันการเงิน ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น การทำการเกษตรที่ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับการผลิตของตนเอง โดยใช้กลไกการบริหารงานระหว่างพื้นที่ได้แก่ คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตร เทศบาล อำเภอ จังหวัด การขับเคลื่อนการดำเนินงานในพื้นที่ผ่านกลไกการทำงานในระดับอำเภอ โดยมีเกษตรอำเภอเป็นประธานคณะทำงาน หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ หรือตัวแทนของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นคณะทำงาน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร เป็นคณะทำงานและเลขานุการ มีอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้าน เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน บูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน คณะกรรมการหมู่บ้าน องค์กรการเกษตร และชุมชน กระบวนการดำเนินงานประกอบไปด้วย หนึ่ง การคัดเลือกพื้นที่ดำเนินการ สอง การคัดเลือกสินค้าเกษตรกร สาม การคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านมูลค่าสูง สี่ การทบทวนและจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ห้า การจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้า หก บูรณาการและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้คัดเลือกบ้านแกเป หมู่ที่ เจ็ด แปด เก้า ตำบลเชียงเครือ เป็นพื้นที่ดำเนินโครงการ มีพื้นที่ทั้งหมด แปดพันห้าร้อยสามสิบห้า ไร่ มีประชากร สองพันหนึ่งร้อยสอง ราย ประกอบอาชีพเกษตรกรจำนวน สี่ร้อยสอง ครัวเรือน มีการใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรประมาณ หกพันแปดร้อยยี่สิบแปด ไร่ พื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่ของบ้านแกเป เป็นพื้นที่นาและพื้นที่ไร่ เกษตรกรนิยมปลูกข้าว มันสำปะหลัง นอกเหนือจากพืชหลักสองชนิดนี้ เกษตรกรในพื้นที่ยังปลูกพืชผักสมุนไพรเพื่อจำหน่ายให้กับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ตลาดชุมชน เป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่ง เกษตรกรส่วนใหญ่ประสบปัญหาเรื่องการขาดแคลนแหล่งน้ำในช่วงฤดูแล้ง ต้นทุนการผลิตสูง ราคาผลผลิตตกต่ำ ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ และการเข้าถึงแหล่งเงินทุน อย่างไรก็ตาม เกษตรกรมีทัศนคติที่ดี ที่จะพัฒนาและแก้ไขปัญหาดังกล่าว การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมในชุมชน เสนอให้มีการดำเนินการในเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตผัก เช่น การพัฒนาแหล่งน้ำ ระบบโซลาร์เซลล์ การพัฒนาจุดรวบรวมสินค้าเกษตร การพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตพืชผักให้ทันสมัย และเพียงพอต่อความต้องการของตลาด สำหรับสินค้าเกษตรที่บ้านแกเปะได้ดำเนินการอยู่แล้ว ได้แก่การปลูกพืชผักสมุนไพร ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่ได้รวมตัวกัน จัดตั้งเป็นกลุ่ม แปลงใหญ่พืชผักสมุนไพรบ้านแกเปะ ต่อมาได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน นอกเหนือจากนี้ยังต้องการขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกพืชผัก เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ขยายช่องทางการตลาด ตลาดออนไลน์ รวมถึงพัฒนาคุณภาพการผลิตพืชผักปลอดภัย ปลอดสารพิษ ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพสินค้าหลักไม่ว่าจะเป็นข้าวและมันสำปะหลัง จากการประชาคมในพื้นที่ครั้งนี้ ในที่ประชุมเห็นว่าสินค้าที่จะสามารถยกระดับให้เป็นสินค้ามูลค่าสูงได้แก่พืชผัก ซึ่งได้มีการจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ พืชผักสมุนไพรบ้านแกเปะ จากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาฬสินธุ์แล้ว ในการนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ได้เสนอให้ส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชผัก เพื่อเป็นแหล่งอาหารของชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการจัดทำแผนงาน โครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ และเสนอปัญหาการเกษตรด้านอื่นๆด้วย โดยจะประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และจะทำแผนงานโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากงบพัฒนาจังหวัด และงบกลุ่มจังหวัดต่อไป